รู้ก่อนเช็คก่อนอาหารของคนเป็นเบาหวานสำหรับใครนะคะ ที่เป็นเบาหวานแล้วหรือคนที่เริ่มเป็นนะคะ ข้อแรกควรหลีกเลี่ยงน้ำมันพืชนะคะ ตัวน้ำมันพืชเนี่ยค่ะมีส่วนเป็นไขมันทรานส์ที่เยอะมากนะมันจะไปจับหลอดเลือดทำให้เลือดเราของเราหนืดนะคะ ควรที่จะเปลี่ยน จากการที่ทอดนะคะ เป็นการที่นึ่งนะคะ หรือว่าอบแทนนะคะแล้วก็ข้อ2นะคะหลีกเลี่ยงนะคะ เนื้อสัตว์แล้วก็เนื้อแปรรูปทุกชนิดนะคะ เป็นกรดเยอะในลำไส้ของเรานะไตของเราจะทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ควรจะทานธัญพืชเปลือกอ่อนทั้งหมดนะคะ จะเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดนะคะสำหรับพืชเนี่ยจะไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะคะ แล้วก็ข้อ3นะควรทานตัวนี้ค่ะนัตโตะว่าเทมเป้ก็ได้ ก็คือถั่วเหลืองที่เอาไปหมักนะจะได้แบคทีเรียที่เยอะมาก แบคทีเรียก็คือจุลินทรีย์ตัวดีๆมันจะเข้าไปอยู่ในลำไส้เราย่อยง่ายๆ เพราะว่าทำให้ระบบขับถ่ายเราดีนะคะ เป็นประโยชน์กับร่างกาย แล้วเป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนยาวนานด้วย